เอากระกาบสบายดีและสวัสดีพี่น้องปองไปกันเบิร์ตสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมทานผู้สมและสำหรับมือนี้เบวแมนไซก็มี่าวดีมาว่ามาเราให้ทุกคนได้ฟังน้ำกันทานผู้สมถือว่าก่อนที่เฮาสิมาฟังคาวดีน้ำกันก็มากดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สองของเบาแมนไ้ในเนาะทานผู้สมถ้าผู้ไดพร้อมแล้วก็ฟังกันเลยทานผู้สม ถือว่าในระยะสองปีมานี้ถือว่าทั่วโลกเข้ากับถือว่าพบกับวิกฤตหนักเนาะก,กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิดหล,ลายประเทศก็ถือว่าได้รับ้นผลกระทบมีการแพร่ระบาดท,ทันาูุชมบวช่ว่าสิเป็นประเทศทางในอาเซียนเฮ่านะบว่ว่าสิเป็นพี่น้องลาวไทยเฮาหรือว่า พม่าคาเมนต่างๆเนาะก็ถทือว่าได้หับ้นผลกระทบไปเต็มๆท่านผุชมและมาปัจจุบันนี่ก็ถทือว่ามีไัยสงครามอีกเนาะกระทือว่าเฮตไหอัตราเงินเฟ้ร์นี่เพิ่มขึ้นเนาะราคาน้ำมันก็สูงทานผุชมก็ถทือว่าเฮตไหทั้งบอาชิเป็นพี่น้องทางฟังเล่าฟังไทยเขาก็ได้หับผ้นเดือดถอนคือการเนาะทานผุชมและตอนนี้กระทือว่าสภาพการของโควิดก็ถทือว่า ค่อยๆทุลเล่าลงเลยเนาะท่านผู้ชมแล้วก็นเนื่องจากว่าเหาบ่สามาทีสิห้มันหายจากโลกนี้ได้ท่านผู้ชมและเห่ากระตองเรียนหูปรับตัวทีจะอยู่กับมันเนาะและปัจจุบันนี่ก็ถือว่าหลายๆประเทศก็ถือว่าค่อนข้าง,งว่ากลับมาสู่สภาพเกือบปกติแล้วเนาะท่านผู้ชมถือว่าประเทศเล่าเห่าก็มีการเปิดประเทศแล้วเนาะแล้วก็ประเทศไทยกับเปิดประเทศ สามารถไปมาฮาสู่กันได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่ากันยังมีเงินไขที่ว่าในการขามอยู่แต่ว่าในมมอนี่ก็น่าจะได้หับกันพรพันธ์ไปอีกเนาะท่านผู้ชมก็ถือว่าเศรษฐไทเฮามีการไปมาฮาสู่กันง่ายขึ้นท่านผู้ชมถือว่า่าวดีที่ว่าบาแม่นไส้สีมาวงเบานี่ก็เป็นข่าวดีจากพี่น้องฟังไทยเฮานี่เนาะถือว่าเฮาเบิงในข่าวในเมื่อเสานี่ถือว่าเห็นว่าในข่าวเพิ่นว่า ทางประเทศไทยนี่เพิ่นจะมีการผ่อนพันธ์อีกขอหนึ่งท่านผู้ชมสําหรับการสุขหยุเศรษฐกิจเนาะก็คือการผ่อนพันธ์มาตรการมาตรการในการเปิดห่านกินดื่มห่านเหลา้าห่านเบียเนาะก็คือหา่านขายแอลโกอฮอล์ต่างๆเนาะท่านผู้ชมและกการสถานบันเทิงต่างๆที่ว่าเพิ่นจะอนุญาตให้เปิดในวันที่หนึ่งสิมานี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือวันที่หนึ่งเดือนหกนี่ถือว่าเพิ่นจีสามารถเปิดให้ห่านกิจการต่างๆเนาะกลับมาเปิดแบบเป็นปกติเลยท่านผู้ชมกระถือว่าเป็น่าวดีท่านผู้ชมเชื้อไทยมีการจ้างงานนี่หลายขื้นเนาะกระชีเหตไทยทางพี่น้องบวชิเป็นบวชิเป็นพี่น้องทังฟังเล่าเหาฟังไทยแลวก็ทังพม่าหรือว่ากัมพูชานี่เนาะเวียดนามต่างๆเนาะที่ว่าอาศัย ไทยเนาะเป็นบอนที่ว่าบอลหายูหากินซะเนาะทานผู้ชมถือว่าก็ถือว่าประเทศไทยนีย่เป็นประเทศหนึ่งที่ว่าให้โอกาสพี่น้องฟังเล่าเหาาล้วก็ทางกัมพูเจียรหรือว่าเวียดนมามพม่าต่างๆเนาะได้เขาไปเห็ดเวียกหาเงินหาํำเพื่อเลี่ยงเศรษฐกิจขอบครัวเนาะทานผู้ชม ก็ถือว่าเมื่อมีการผ่อนพัน์ในการให้เปิดอาหารอาหาร,หารกินดืม่มให้ยางเป็นปกติแล้วก็มีการจางงานนี้เพิ่มขึน้นเนาะกษีไทยเศรษฐกิจนี่คอยดีขึ้นทานผู้สมเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าจะมีการจางงานกันหลายขึ้นเนาะเ่น,นว่าพนักงานตำแหน่งต่างๆเนาะทานผู้สมคือผ่านมาโควิดที่ว่าเหตุหายหานต่างๆนี่ปิดไปนี่ก็ถือว่า หลายๆคนนี่ก็ตกงานนอนทานผู้สมสมบบวาสิเป็นนักห้องนักดนตรีหรือว่าเด็กเสิร์ฟพนักงานฝากพนักงานโบกรถหรือว่าแท็กซี่เนาะที่ว่าไปรับไปส่งแขกหรือว่าลูกค้านี่ก็ถือว่าได้ไหายไปเนาะอาชีพนี้เนานะทานผู้ชมก็ถือว่าขาดไปหลายเติบถือว่าอาชีพต่างๆนี่ก็หายไปเหตุให้สภาพของ ทั้งเศรษฐกิจนี่ก็ถือว่าได้รับผลผื่เครื่องเนาะทาผูุชมถือว่าคือฝั่งไทยนี่บาแม่นไส้ท่ไปเนาะอยากค้างานอยากหาเหตุงานอยู่ฝั่งไทยนี่ก็ถือว่าในส่วนนี้นี่ถือว่าบาแม่นไส้ทั่วท่าโมนี่ก็ถือว่าหมว่าโอ้บมมีงานในส่วนนี้ถือว่าคนพี่น้องทังฝั่งไทยเองนี่ก็ยังตกงานหลายแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นยังบ่ท่านเปิดประเทศแบบเต็มรอยเถื่อถือว่าแต่ละอันนี่ก็ ถือว่าแต่ละอันเพิ่นยังจำกัดอยู่คือว่าหมูเป่านะท่านผู้ชมถือว่าเป่าเมนใส่โทรถามงานว่ามีงานบ่ออยู่ไทยเนาะถือว่าเขจาว่ายังบ่ท่านมีรายปันไดเพิ่นว่าเพราะว่าคนไทยบางคนเข้ากันยังโตกงานรายเพิ่นว่านาท่านผู้ชมเพราะว่ากิจการต่างๆเพิ่นยังบ่ท่านเปิดเต็มทีเนาะถือว่าระบบเศรษฐกิจหรือว่าระบบของการค้าขายเพิ่นกันยังบ่ท่าน เปิดได้เต็มทีก็ถือว่าการจ้างงานกันยังบ่หลายก็ยังบ่ทันเต็มห้อเนอะาะทนผู้ชมแต่ว่าเมื่อผ่อน,นพันธ์ในโตกิจการพับบา,าร์าหารอาหารนี่กระทือว่าสิเหตุให้เศรษฐกิจของไทยนี่กลับขึ้นมาคือขากอีกเนาะทานผู้ชมแล้วก็พี่น้อ,นง,นองเลาาเฮ้า,าที่ว่าจะได้ขามไปไทยก็ถทือว่าสิมีเวียกเนาะบ่ว่าสิเป็นเวียกเสิร์ฟเวียก ล่างถวยล่างจานต่างๆและทนผู้ส้มเบียกงานบันเบียกงานพืนพ้นผื้นผืนฐานเนาะฐานผู้ส้มก็ถือว่าสิมีตำแหน่งงานในร้ายขึ้นเนาะทานผู้ส้มก็เพิ่มโอกาสให้ทางพี่น้องล่าเฮาผู้ที่สิไปเหตุงานอยู่ไทยเนาะฐานผู้สม้มได้มีโอกาสที่จะมีงานร้ายขืนฐานผู้สม้มถือว่าเป็นข่าวดีและมาบางกี้เนาะเอาเห็นอีกข่าวหนึ่งที่น่ายินดีอีกก็คือการเทียบซื่นของ นายกของประเทศไทยเนาะเทียบเช่นนายกทางฝั่งลาวเฮาไปพบปะเนาะทานผู้ชมก็ถือว่าเป็นการพบปะมิตรภาพสองประเทศเอีกแล้วเนาะก็ถือว่าหลังจากที่ว่านายกระว่างสองประเทศบ้านเฮานี่ได้พบปะกันนี่เพน,น่าจะมีนโยบายหรือว่ามีการปรึกษาหารือทางด่านการแก้ไขเศรษฐกิจร่วมกันเนาะทานผู้ชม อาจจะเสีให้แนวทางของการฟืน้นฟูเศรษฐกิจบ,บว่าบา้านเฮาและก็ประเทศไทยเนาะแก้ไขไปแบบแบบในทางที่ดีเนาะทานผู้ม่็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเนาะทานผู้ช่ถือว่าเบลเม่นไซก็เสือว่าหลายๆาคนก็กําลังใจจดใจจอเนาะที่ว่าเกี่ยมจิตใจเนาะที่จะไปสู่หาเงินอยู่ที่ฝั่งไทยหรือว่า อีกายหล,ลายประเทศเนาะท่านผู้ชมที่ว่าจะในการแก้ไขเศรษฐกิจครอบครัวของตัวเองเนาะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าในตอนนี้คือฟังเล่าเฮาก็คือเห็นนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อก็สูงและการทดทอยของเศรษฐกิจของเลาก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าค่อนข้างนักท่านผู้ชมก็บือว่าเครื่องของถูกอย่างก็ถือว่าราคาแพงขึ้นเกือบ ครึ่งหนึ่งเนาะทานผู้สม้มแต่ละอย่างถือว่าเงินเล้าเฮานี่กระไปกระโดดขันไบเกือ,อบครึ่งน,นะเนาะทานผู้ส้มก็ถือว่าหนุ่งยาอักไรทานผู้สม้มเครื่องขืนเงินเฟฝื่ลายแต่ว่าเงินเดือนทางบ้านเฮาก็ถือว่ายังทอเก่าเนาะทานผู้สม้มถือว่าอัตราการจางอัตราของเงินเดือนก็ถือว่าเพิ่นยังบ่ทัน ปับโตขึ้นเนะาะธานผุ้ชมยังถือว่ายังทอเกา่าซึ่งว่ามั่นบสอดคล้องกับเศรษฐกิจในคูมือนี้เนาะ่ันผุ้สมถือว่าภัยกับเหงาไปพอภัยธันผุ้สมหาเงินหาค้ำกันยกแต่ละอาชิพก็ถือว่ายุดสงักไปเนื่องจากว่าต้นขึ้นมันเพิ่มขึ้นหลยก็ถือว่าผลิตบ่ได้ท่านผุ้สมเพราะว่าสิเป็นการเหตดอารารต่างๆเนาะ ถือว่าพบวิกฤตนักไลยนะท่านผู้ชมในปัจจุบันนสำหรับบานเฮาแต่ว่าม้นนี้ก็คือเบาเม่นไส้เบาแหละถือว่าสิเป็นข่าวดีเนาะ,แ,ะ,นะานแต่ว่าคือเบาเม่นไส้เบาแะไรเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าม้นนี้ก็มีข่าวดีก็คือทางฟังไทยเพิ่็สิมีการผ่อนพันเกี่ยวกับการเปิดห่านกินดื่มเรือเปิดสถานบันเทิงต่างๆเนาะ ถือว่าเฮ็ดไห้สิมีการจ้างงานหลายึ้นนั่นแหละทานผู้สมคือบาวแมนไาก็สิมีอยู่ซัมนี่ทนผู้สมสําหรับข่าวดีเฮาถือว่าเป็นข่าวหนึ่งทานผู้สมที่ว่าลบาแมมนไ่ก็ดีใจคือกันทานผู้สมและบาลเมนไ่ก็คิดว่าอยากไปทํางานอยู่ฝั่งไทยคือกันทานผู้สมถือว่าเป็นข่าวดีหลายและกะสิมีอยู่ซํานี่านผู้สมถ้าผู้ใไดมักในคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์บอกต่อให้เพื่อนๆนนอออในเด, việc, เดนอร์ทานผู้สมผููได้ทีกำลังคล่องค่อยในการเหตุเวียกเหตุงานสิไปฟังไทยยังเนาะทานผู้สมก็บอกต่อกันเพื่อเป็นแหงใจทานผู้สมสำหรับตอนนี้บ่าวเมนไซก็ต้องขอขอบใจแล้วก็บสบายดีบัสสุขสุกคุ